ศูนย์ถึงร้อย CR-V RS ขับ สี่ โหมดสปอร์ตใน สาม สอง หนึ่ง ร้อยแล้ว สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ใน Honda CR-V e:HEV ในรุ่น RS นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปของ CR-V เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะคะ ไปจบที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน
RS เป็นเครื่องยนต์เบนซิน hybrid สองจุดศูนย์ ลิตร พละกำลัง สองร้อยเจ็ด แรงม้า สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ก็ไม่หยุมหยิมนะ
ไม่หยิมนะ
เออก็แบบไปได้ทุกเมื่อนะ อย่างเช่นผมแบบไปโหมดสปอร์ตเนี้ยกดปั๊บ เสียงพละกำลังของเครื่องยนต์ทำให้เรารู้สึกว่า โห รถคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ให้ feel สปอร์ตนะ
ใช่ CR-V ให้ Honda Sensing มาทุกรุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ Lane Keeping กันรถออกนอกเลน ดึงพวงมาลัยกลับ Low Speed Following แล้วก็เบรกจนถึงรถหยุดนิ่งได้เลยนะครับ ผมว่า Honda Sensing เขาเซ็ตมาดีมาก เป็นระบบที่เชื่อถือได้ มั่นใจได้นะครับ ผมเปิดทุกครั้งก็น้อยมากที่จะอ่านเส้นถนนไม่ออก แล้วก็
เห็นด้วย
ระบบเบรกอัตโนมัติเนี่ยถือว่าดีงามมาก และ Adaptive Cruise Control หรือว่าดึงพวงมาลัยกลับเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth มากนะครับ ผมชอบในระบบของ Honda Sensing ที่เซตมาในคันนี้มากเลยนะครับ ผมขับมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเกือบเกือบอาทิตย์นะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเกียร์ตอบสนองได้ดี แล้วก็เวลาขับขี่ ผมก็ไม่ได้ feeling รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์ นอกจากเสียงเครื่องยนต์ที่ทำงานสลับกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย พอมอเตอร์ไฟฟ้าดับปุ๊บ เครื่องยนต์ติดปุ๊บ อ่ะ อันนั้นอ่ะ ผมถึงได้เสียงเครื่องยนต์เข้ามานะครับ แต่เสียงเกียร์เนี่ยไม่รู้สึกเลยว่ารถมีการเปลี่ยนเกียร์นะครับ
Ground clearance ยี่สิบ เซน แล้วก็ล้อ สิบเก้า นิ้ว ซึ่งถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยก็จะเป็น สิบแปด นิ้ว
ซึ่งผมคิดว่าลายล้อของ RS เนี่ยสวยงามนะ
สวยมากอ่ะเวลาขับใช่ลงตัวกับรถมาก
รมดำนะครับ แล้วก็ใช่ แล้วคันนี้ที่เราขับเป็นสีน้ำเงิน dark dark หน่อย แล้วมันขับกับล้อมาก มันแบบมันโดดเด่นในถนนมากนะครับ ตอนที่ถ่าย B-roll แบบ โอ้โห เฮ้ย คันนี้สวยงามจริงๆนะครับ ภายนอกเราคงไม่พูดถึงเยอะ เพราะว่าจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆ ชิ้น part ต่างๆ ที่ต่างกับตัวธรรมดานะครับแต่ว่าภายนอกที่โดดเด่นก็คือเอ่อการออกแบบเหลี่ยมสันอันเฉียบคม
ค่ะ ค่ะ
กระจังหน้า ฝากระโปรงหน้านะครับ รวมถึงเส้นสายด้านข้างตัวรถ ยาวไปจนถึงฝากระโปรงที่มี kick sensor แล้วก็เป็นบานใหญ่เปิดได้สูงพอสมควรนะครับ
ถังน้ำมัน ห้าสิบเจ็ด ลิตร แล้วก็ถ้าเติมเต็มเนี่ย จะวิ่งได้ประมาณ เจ็ดร้อย โล
ผมว่าเกิน เจ็ดร้อย โลอ่ะ เพราะว่าอัตราเฉลี่ยการสิ้นเปลืองน้ำมันของคันนี้เนี่ย ผมขับในเมืองไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ อาจจะมีเหยียบบ้างแต่น้อยมากๆ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ <laughs> อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร สิบห้าจุดสาม สิบห้าจุดสี่นะครับ
ก็ถือว่าสวยนะ แล้วก็เติมเต็มก็ สองพัน บาทเนาะ แล้วก็ขับได้ไปเลยยาว
ใช่อ่ะยี่สิบ สองพัน คุณสามารถขับได้ยาวๆ เจ็ดร้อย โล คันนี้เป็น SUV ขนาดกลางผมถือว่าค่อนไปทางใหญ่นะ เพราะว่าในความรู้สึกเนี่ยผมว่ามี space เยอะมาก พอเข้ามาแล้วเนี่ย space ตรงกลางเยอะ
เยอะ
space ข้างหลังเยอะ พับเบาะได้ แถมมีพื้นที่เก็บของข้างหลังอีก ถ้าไปรุ่น อี แอล ธรรมดาที่เป็นเทอร์โบเนี่ยเอ่อคุณจะได้เจ็ดที่นั่ง อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องการขนของ เพราะว่า space คุณก็จะหายไปเยอะเหมือนกัน
หายไป
แต่ถ้าใครอยากดูเบนซินล้วนเนี่ย ก็เข้าไปดูคลิปเราได้ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านบน ว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของคันนั้นเนี่ยอยู่ที่ สิบ โลอ่ะ บางเผลอๆถ้าคุณเหยียบเนี่ยต่ำกว่า
อืม
สิบ แน่นอน แต่พอมาคันนี้พลังมอเตอร์ไฟฟ้า hybrid บวกกับน้ำมันเนี่ยผมว่าเป็นรถไซส์ใหญ่ที่ประหยัดน้ำมันมากๆ
ก็ประหยัดเยอะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆพูดถึงออปชันต่างๆของตัว อาร์ เอส นะคะ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกับรุ่นอื่น อย่างเช่นตัว Adaptive Driving Beam เนี่ย การปิดเปิดไฟสูงเวลารถมีรถสวนมา
ทำให้ปลอดภัยทั้งเรา <laughs> คือเราไม่โดนด่า แล้วก็ปลอดภัยทั้งเขา เพราะว่าไฟของเราเนี่ยจะไม่แยงตาเขานะครับ อาร์ เอส ก็จะเพิ่มตัว Cornering Light มาให้นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยว ตัวไฟด้านข้างก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัติ เวลาเลี้ยวเนี่ยเราจะได้มองเห็นถนนชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งกีดขวางคน สัตว์สิ่งของเนี่ย เราจะได้เห็นชัดเจนขึ้นสำหรับตัว Cornering นะ
โหมดการขับขี่ของ อาร์ เอส ก็จะมี Eco Normal Sport นะคะ ซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยจะมีแค่ Eco แล้วก็ Normal เท่านั้น
ใช่ เอ่อ อาร์เอส
เพราะว่าพี่เขาเป็นสปอร์ตเนาะ เขาก็เลยเพิ่มความสปอร์ตเข้ามา
ซึ่ง Badge อาร์ เอส ที่ได้มา มันไม่ได้เพิ่ม performance ของตัวรถนะ มันเพิ่มการตกแต่ง
ให้ดูสปอร์ตล้อที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ไม่ว่าจะเป็น ใช่ ไม่ว่าจะเป็นด้ายแดงที่พวงมาลัย หรือว่าจะเป็นตัวเบาะก็ตามนะครับ แล้วก็แผงด้านข้างประตูที่เป็น brush อลูมิเนียม
ตัดสลับกับ Piano Black แล้วก็มี Ambient Light
ใช่ เอ้ย ผมว่าไม่ดู
สวยเธอชอบ เธอบอกว่าเธอชอบนะ
ใช่ฉันชอบ มัน มันไม่ดูเวอร์จนเกินไป มันไม่ดูแบบอวกาศ
กำลังดี
แต่ว่ามันดูแบบ เฮ้ย ดูหรูหรา ดูสปอร์ต ดูกำลังดีมากๆนะครับ
ตัว Paddle Shift ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนเกียร์ แต่เป็นการ regen พลังงานเข้าแบตเตอรี่
ซึ่งแบตเตอรี่ของรถคันนี้ Honda เซตมาว่าไม่ให้แบบมันหมดเกลี้ยงหรือว่าเต็มจนเกินไปนะครับ มันก็จะมีแกปช่องว่างทั้งบนทั้งล่างอยู่ เพื่อที่จะใช้งานแบตเตอรี่ได้เต็มประสิทธิภาพ ภายในคันนี้ออกแบบมาได้กลมกล่อม ใช้งานง่าย เอ่อแฝง
เหมือนเดิมเวลาพูดถึง Honda ก็คือมีความ friendly ในการขับขี่
ใช่คือเข้าเข้ามาแล้วรู้สึกว่าคุ้นเคยปุ่มเปิ่มอะไรอย่างเงี้ย มัน มันรู้สึกว่า
ก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะในการแบบว่าคุ้นชิน
เข้าถึงได้สะดวกแล้วก็ บวกมากับเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ Honda ให้มาผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันโอมากๆ แล้วเราสามารถใช้งานได้จริงกับเทคโนโลยีที่ Honda ให้มาด้วยนะ คือไม่มีตัวไหนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้อะ ผมได้ใช้ทุกตัว
รวมทั้งมี Head Up Display ด้วย เวลาใช้แล้วมันพอมันมีแล้วมันติดแล้วนะ
ใช่ ใช่ มันเป็น
รู้สึกว่ามันไม่ต้องละสายตาดีพิมพ์ happy มากพิมพ์ชอบมาก
เอ้ยนั่นแหละทั้งแสดงผลของตัวความเร็ว แล้วก็ตัวเลนส์ของรถตอนที่เราเปิดตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็
ก็จะมี Info Lane Changing ด้วย
very good นะครับ
ตัว อาร์ เอส ก็จะมี Honda Smart Key Card นะคะ ซึ่งสามารถ access ทางประตูด้านหน้าได้ทั้งสองข้างเลย แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะไม่ได้ ส่วนตัวกุญแจรีโมทสามารถกด start ได้จากในระยะทางไกลๆได้นะคะ แล้วก็อีกอย่าง
แบบเผื่อร้อนเนอะ ว่าแบบว่าไปนั่งในร้านแล้วก็ร้อนๆ แต่ว่ามันก็ต้อง access ถึงไม่ใช่ว่าแบบอยู่อีกตึกหนึ่งแล้วจะมาสตาร์ทอีกตึกหนึ่งไม่ได้
แต่เธอใช้นะเธอไม่เคยลืมนะฉันน่าจะลืมตลอดเลยอ่ะเธอจะดีมากพอออกมากินข้าวเสร็จอย่างเงี้ยเวลาเราจอดกลางแจ้งอ่ะโอ้โหแบบพอขึ้นรถมาแล้วมันชุ่มอ่ะมันฉ่ำมันเย็นก็แบบ
ก็ ใช่เพราะว่า ใช่ ถูกต้อง
happy แล้วก็ระบบแอร์เนี่ยก็จะเป็นแยกโซนสามารถควบคุมได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเป็น dual zone เนาะแต่ว่าด้านหลังอาจจะไม่ได้
ข้างหลังเปิดปิดได้อย่างเดียวนะครับ
ค่ะแล้วก็มีระบบฟอกอากาศด้วย Plasma Cluster อันนี้ดีมากเหมาะกับประเทศไทยแล้วก็มีเฉพาะในรุ่น e:HEV ES นะคะแล้วก็รุ่น RS เท่านั้น
ใช่ แล้วก็ Max Cool อันนี้ชอบมาก คือเวลากดปุ๊บ ทุกอย่าง very cool อะ super cool
แถมยังมีตัว Navigation System ที่ฝังอยู่ที่ตัวรถนะคะซึ่งเราไม่ต้องใช้ผ่าน CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย
ใช่ แต่จริง ๆ แล้วตัวเอ่อ CarPlay ที่เป็น Google Map เนี่ย <laughs> น่าจะสะดวกกว่า
สะดวกกว่าเพราะว่ามันมี record เราเก่าๆด้วย
เพราะว่าเรา ใช่ใช่แต่ก็
มันมีบ้านมี Home มี Work อะไรอย่างงี้
เออผมว่าน้อยคนที่จะใช้ในระบบนี้นะ
ส่วนลำโพงนะคะก็เป็นของ Bose สิบสอง ตำแหน่งเลยซึ่งมีเฉพาะ RS เท่านั้นถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยก็จะเป็นแค่ แปด ตำแหน่ง
ก็ยกระดับจาก เอ้ตัวก่อนใช่ Pioneer หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจจำได้ไหม
ไม่แน่ใจ
น่าจะเป็น Pioneer นะ คือก็ยกระดับเสียงจากตัวรุ่นอื่นๆมาอีกหลายเลเวลเหมือนกันนะ ผมก็ชอบเสียงใน Bose ที่ทาง CR-V ให้มาในตัว RS นี้นะครับอ๋อแล้วระบบขับ สี่ ด้วยที่เป็น <laughs> ที่เด่นๆ เพราะว่าตัว e:HEV ES เนี่ยไม่มีขับ สี่ ตัวนี้มีขับ สี่ นะครับ ก็สามารถทำให้เร่งได้เร็วทันใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเอาไป ลุย
ลุย
ในพื้นที่ทุรกันดารเหรอ ในพื้นที่แบบ ไม่ถนนไม่เรียบไปเที่ยวแบบลุยๆได้หน่อยก็สามารถที่จะเอาคันนี้ไปได้
ถนนขรุขระ
จอ ที เอฟ ที ด้านหน้าผมมีขนาด สิบจุดสอง นิ้วเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ clean ตาดูดูสะอาดตาดีอ่านข้อมูลง่ายดีนะครับ ทั้งสองฝั่งสามารถที่จะ custom ได้หมดนะครับว่าเราอยากจะให้ฝั่งนี้เป็นอะไรฝั่งนั้นเป็นอะไรนะครับ รวมถึงการปรับรูปแบบของมาด้านหน้าด้วย ว่าอยากจะให้เป็นรูปแบบอะไรอย่างเช่น Eco Normal Sport เนี่ยก็ปรับได้เช่นกันนะครับ
จอ Infotainment มาในขนาด เก้า นิ้ว สามารถรองรับ Wireless CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ แล้วก็จริงๆแล้วตัว
กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาใช่ป่ะกำลังจะพูดใช่ป่ะ
อืมกำลังจะพูดว่ากล้องสามารถอยากให้ชัดนิดนึง
คือคือทั้งหมดอ่ะดีเออคือจอเนี่ยดีหมดเลยนะ ชัดเจนแล้วก็ responsive ดีมากเอ่อแต่นิดเดียวว่า <laughs> กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่มีมาให้เนี่ย เวลาขึ้นจออาจจะไม่ค่อยชัด อาจจะดูยากไปสักนิดหนึ่งรถบางคันที่ผมไปขับเนี่ย คือชัดก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ clean อ่ะ มันดูรก มันดูไม่สบายตา แต่พอผมว่าถ้า Honda ทำคือจอแสดงภาพกล้องกล้องที่มาโชว์ตรงนี้ดีแล้ว แต่พอแต่ถ้ามันชัดขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ย ผมว่ามันจะดีมาก มันจะเคลียร์มากนะครับ เวลาเราเข้าจอดมองข้างๆถนนอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้มองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวกระจกข้างผมว่าใหญ่ดีก็ยังมี lane watch มาให้ แต่ว่าคุณสามารถปิดระบบ lane watch ได้นะ จะได้ไม่ distraction เวลา คุณกำลังดูแผนที่อยู่นะครับ แล้วก็ตัวกระจกข้างเนี่ยปรับมุมองศาตอนที่เราถอยจอดได้
กล้อง สามร้อยหกสิบ ก็จะมีในทุกรุ่น ยกเว้นรุ่น E เท่านั้นที่จะไม่มีนะคะ
อืม แต่รุ่น E ก็ก็ราคาก็เขาโอ้โห cut cost กันน่าดูเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ space ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ รุ่น E ก็ผมว่าก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่าจุดประสงค์คนใช้งานเนี่ยอยากจะได้แค่ space อย่างเดียวอาจจะไม่อยากได้
ออปชันอะไรมากมาย
option อื่น ๆใช่ส่วนใครอยากได้เบาะแถว สาม เจ็ด ที่นั่งก็ต้องไป อี แอล ขับ สี่ เท่านั้น ที่สำคัญมีตัว Auto Leveling Headlight ด้วยนะครับ ปกติแล้วเราต้องไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องไปหมุนเพื่อที่จะปรับไฟที่เป็น manual อะปรับไฟให้มันต่ำหรือสูง
อืม
เวลาท้ายมันกดลงมาเนี่ย ไฟมันก็จะเชิดขึ้นไปฮะ เราก็ต้องปรับให้มันต่ำลง
อืม
แต่ตัวนี้เนี่ยมีระบบ Auto Leveling คือถ้าเกิดว่าเรามีบรรทุกของเยอะๆเอ่อมีคนโดยสารเยอะๆในรถทำให้ท้ายมันหนักและหน้ามันเชิดเนี่ย ตัวไฟหน้าก็จะปรับระดับให้โดยอัตโนมัตินะครับ
ออโต้ให้
อันนี้เป็นเป็นอะไรที่ดีมาก ผมชอบมากไม่ต้องมานั่งปรับเอง CR-V RS มีด้วยกันอยู่ สาม โหมดก็คือ Eco Normal Sport นะครับ ปกติแล้วผมใช้ Eco เป็นหลัก แล้วก็ผมคิดว่าการประหยัดน้ำมันของคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ คือเอ่อสิบห้า สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ดีงามมากนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะใช้ Eco อยู่ รถก็ไม่ดูอืด ผมสามารถที่จะเร่งแซงแล้วก็ใช้โหมด Eco เนี่ยได้อย่างสบายๆนะครับ บางคนไม่อยากรอรอบก็ค้างไว้ที่ Sport เลยก็ได้ หรือว่าอยากจะใช้เป็น normal อย่างเดียวก็ได้ จาก Eco มา normal เนี่ยก็รู้สึกเลยว่ารถมีอัตราการเร่งที่เดียวที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนไปตัว Sport เนี่ยก็จะดีขึ้นมากว่า normal อีกนิดนึง แต่ไม่เท่า Eco มา normal ตอนนี้อยู่ที่ Sport แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว้าว <laughs> และเสียงลมก็จะเข้ามาในตัวรถประมาณสักร้อยหนึ่งนะร้อยหนึ่งก็จะได้ยินบางๆ
ค่ะร้อยหนึ่ง ส่วนพวงมาลัยเธอว่าน้ำหนักโอเคไหม
น้ำหนักพวงมาลัยโอเคมาก คือน้ำหนักพวงมาลัยก็แปรผันตามความเร็วของรถ ยิ่งความเร็วมากๆ ก็พวงมาลัยก็จะรู้สึกว่าตึงมือขึ้นมากเช่นกัน
อืม
แต่ในขณะที่เราใช้ความเร็วต่ำๆเนี่ย พวงมาลัยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเบาเกินไปนะ ตอนนี้ผมขับ แปดสิบ มันก็รู้สึกว่าตึงๆมือแล้วนะ มันทำให้เรามั่นใจในการขับขี่รถคันนี้
ก็คือไม่มันก็คือมันไม่ใช่เบาเกินไป
อย่างเต็มที่ ใช่ มันไม่ มันไม่ มันไม่โหวงอ่ะ เพราะว่าถ้าโหวงมาก <laughs> โหวง ใช้คำว่าโหวงได้ไหม โหวงมาก หน้ามันจะไว พอหน้ามันไวแล้วเวลาเราตกใจเนี่ย มัน
มันก็จะสะบัด
เออ มันจะสะบัดแล้วมันจะไป มันจะ รถมันจะเสียอาการ
เหมือนกันเลยชอบชอบพวงมาลัยที่มีน้ำหนักกำลังดีแบบนี้
รถคันนี้ห่างจากพื้นดินอยู่ ยี่สิบเซน
ยี่สิบ
พอ ground clearance มันเยอะเนี่ย ก็จะทำให้การเข้าโค้งเร็วๆ
อื
การเปลี่ยนเลนในการแซงเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีมากนะครับ
ม
ผมรู้สึกว่าเวลาขับไกลๆ แม้ว่าจะเป็นในเมืองเองเอ่อนอกเมืองเองก็ตาม ผมรู้สึกสบายในคันนี้นะ คือแต่แต่ถ้าใครชอบสายสปอร์ตโช้คแข็งๆ สปริงแข็งๆเนี่ย ผมว่าอาจจะคันนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ อย่างเช่นตอนนี้ผมขับ แปดสิบ เนี่ย รถมีอาการโคลงให้เห็นตัว body roll อาจจะเห็นได้ชัดนิดนึงนะครับ เวลาเข้าโค้ง ตอนนี้เข้าโค้งประมาณ หนึ่งร้อย ก็ก็ถือว่าเข้าโค้งได้ดี แต่อาจจะวิววิวเสียวๆหน่อย เอาไปตัวสปอร์ตนะครับ อัตราเร่งการอัตราเร่งเนื่องจากรถขับ สี่ ผมรู้สึกว่ามันไปได้ไวมากเอ่อตัวรถไม่อืดเลย แถมยังรู้สึกนุ่มนวลอีกต่างหาก ซึ่งอาจจะดูขัดขัดกับตัว RS หรือว่าเอ่อในเมื่อมี badge RS มาแล้วเนี่ย น่าจะแบบเป็น performance มาด้วยเนาะแต่ว่า RS ของตัว CR-V เนี่ย ก็จะเป็นชุดการตกแต่งเฉยๆนะครับแล้วออปชันเพิ่มขึ้น
option ต่างๆ ที่ให้มาเยอะๆค่ะ
ใช่จริงๆถ้าเกิดว่ามีความแรงเพิ่มอีกสักนิดนึงทำให้รู้สึกแตกต่างจากตัวล่างๆเนี่ย ก็จะทำให้ตัว RS โดดเด่นมากยิ่งขึ้น
อืม
เดี๋ยวขอโยนซ้ายนิดนึง ก็ก็โคลงอะนะ body roll มีให้เห็นนะฮะ แต่ว่าพอกดเพิ่มเป็นสปอร์ตแล้วเนี่ยทำให้การขับสี่ของคันนี้ การขับสี่ของคันนี้ทำได้ดีมาก ๆ นะครับ รวมถึงระบบ Honda Sensing ที่มีระบบช่วยเบรกเอง หรือว่าจะเป็นการควบคุมรถให้อยู่ในเลนเองก็ตาม ผมถือว่าทำได้ดีมาก เบรกในขณะที่ใช้ความเร็วก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โห
นุ่มมากค่ะ
นุ่ม อ่านุ่มมาก <laughs> กำลังจะบอกว่าอาจจะไม่ได้แบบมั่นใจมาก แต่ว่ามันก็นุ่มนวลทำให้เอ่อการขับขี่เนี่ยไม่ปวดหัว <laughs> เพราะว่าภรรยาผมนี่ขับรถแล้วผมปวดหัวทุกครั้งเลยว่าเมื่อวานบอกว่า เฮ้ยพิมพ์ขับดีๆนะ หมุนพวงเลยพัก <laughs> โอ้โหแบบโอ้ my god ก็นี่ขนาดบอกก่อนนะถ้าไม่บอกนี่มี drift ใส่แน่นอน มี kick sensor เปล่าอ่ามี kick sensor ด้วยนะครับ เปิดท้ายมาผมว่าเป็นรถที่มีที่เก็บสัมภาระเยอะมาก ๆ เลยนะครับ ฝาท้ายก็สามารถเปิดสูงได้ประมาณนี้อาจจะเปิดไม่ได้สูงมาก ซึ่งเป็นผมว่าเป็นข้อดีนะ เวลาไปที่ที่มีเพดานต่ำๆเนี่ยก็ไม่ต้องระวังมากนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามก็สามารถที่จะเซตระดับได้อยู่ดี ว่าอยากจะให้สูงแค่ไหนนะครับ เวลาเปิดในครั้งต่อๆไป ดูว่ามีกันหนีบหรือเปล่านะครับ เฮ้ยโอเค มันไม่ได้แบบโหหนีบจนเจ็บอ่ะ มันต้องมีแรงต้านนิดนึง แต่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ผมว่าเวลาเด็กๆมาหรือว่าจะหนีบเด็กอะไรเงี้ยหนีบแขนเด็กผมว่าก็ยังก็ยังรู้สึกปลอดภัยอยู่ผมว่าเด็กไม่เจ็บอ่ะ สามารถเก็บกระเป๋าใหญ่ ๆ ได้ สอง ใบอ่ะ check baggage สองใบ แล้วก็ carry on อีก สอง ใบ ผมว่าสบายๆเลย แต่เบาะหลังมันพับจากข้างหลังไม่ได้นะ มันต้องไปพับจากข้างหน้าอย่างเดียว จุดเด่นของ CR-V นะครับ เก้าสิบ องศา คุณสามารถที่จะก้าวขึ้นก้าวลงในรถคันนี้ได้ง่ายมากนะครับ มี พ่อแม่ผู้สูงอายุเวลาเปิดมาเนี่ย สมมุติวีลแชร์มาก็สามารถที่จะขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก้าวขึ้นมาแบบสบายมาก อ้าว เดี๋ยว <laughs> เราลืมไปว่าเราจะพับเบาะหลังฮะพับเบาะหลังเนี่ยก็มีสลักตรงนี้ พับปั๊บ นี่มันก็พับแบบนี้ให้นะครับ แต่ว่ามันไม่เรียบไปนะครับ มันจะพับได้ หกสิบ สี่สิบ เวลาพับไป สอง ตัวปั๊บ สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เหลือเฟือ ตรงนี้เป็น position ที่ผมขับอยู่ ความดีงามก็คือเบาะหลังมันเอนได้ คุณสามารถนั่งสบายๆในระยะทางไกลๆได้เลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมาก มีช่องเก็บแก้วน้ำตรงนี้ สอง ใบ ผมถือว่า position ดีมากนะ หลายๆคันอาจจะเก็บไว้ตรงช่วงนี้ทำให้เราวางแขนไม่สะดวก อันนี้พื้นที่กว้างมาก แล้ววางแก้วน้ำตรงกลางทำให้เรามีพื้นที่วางแขนได้นะครับ แล้วก็ ปิดประตูมา position วางแขนโอเคมากๆเลยนะครับ ที่รองน่องถือว่าสบายมากนะ โหสามารถยืดขาได้ยาวเลยอะ สบายเลย แล้วก็กระจกนะครับ กระจกด้านข้างเปิดได้ไม่สุดนะ มีกระเป๋าให้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งหลังคนขับ แล้วก็ฝั่งหลัง passenger นะครับ แอร์สองช่อง เปิดปิดได้อย่างเดียว ไม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี-C ให้อีก สอง ช่อง ซึ่งข้างหน้ามี ยู เอส บี-C หนึ่ง แล้วก็ ยู เอส บี-C อีก หนึ่ง รวมเป็น สี่ ช่อง ส่วน Sunroof ด้านบนไม่ได้เปิดมาจนถึงตรงนี้นะครับ เปิดมาแค่ตรงช่วงกลางๆตรงนี้เอง ถึงแม้ว่าจะปิดเฉดตรงนี้ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไร ก็ยังมีพื้นที่สำหรับ headroom knee room ทั้งหมดนี้ก็คือ feeling ในการขับขี่ของตัว Honda CR-V เอ่อ e:HEV RS นะครับ ถ้าใครไม่อยากได้ขับ สี่ ก็ลงไปรุ่นรองท็อป เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยต่างกันประมาณแสนสี่
แสนสี่
ทำให้ออปชันที่มีในตัวรองท็อปเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับถึงแม้ว่าจะได้ล้อ
อืม
สิบแปด นิ้วก็ตาม เอ่อไม่มีลำโพง Bose ก็ตาม ก็แบบเป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ถ้าเกิดว่าคุณรับได้คุณประหยัดไปแสนสี่แล้วแถมตัวนั้นขับ สอง ค่า maintenance ก็จะลดลงไปเยอะเหมือนกันกับสำหรับตัวรองท็อปนะครับ
ก็จะเชียร์ตัวนั้นมากกว่า
แต่แต่ RS มันก็ดีจริง ๆ นะ
<laughs>
<laughs> ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าแสนสี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณก็ RS ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิว Honda CR-V
E H E V R S
RS Sport ไปเลยเว้
ไป
ย
นี่ไม่ใช่เซลล์ขายรถนะ แต่ว่ามาให้ข้อมูลเฉยๆ